สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ลำนารายณ์นะครับ เพื่อจะมาฟังคำปราศัยของ เด็กหนุ่มชาวไร่ธรรมดา แต่เขาไปเรียนถึงอังกฤษนะครับ vision นี่เยี่ยมมากเดี๋ยวผมจะให้ น้องผมเนี่ยให้เขาคุยกับท่านดูนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ผมเนี่ยเป็นสมาชิกของพรรคไทยนะครับ แล้วก็เป็นนายกสมาคมไก่ชนมา 30 ปีแล้วครับ ผมรู้เรื่องไก่ครับ ถ้าไก่แพ้นี่ผมไม่อุ้มแน่นะครับ ผมจะอุ้มแต่ไก่ชนะ เดี๋ยวคุยกับน้องชายผมเลยนะครับ
ทุกท่านนะครับ ผมนายวรวงศ์วรปัญญาครับ ผู้สมัครสสนะครับพรรคเพื่อไทยเขตที่ 5 จังหวัดลพบุรีเบอร์ 1ครับทุกท่าน วันนี้นะครับตลอดช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับพี่น้องในพื้นที่มา ผมไม่ได้เห็นความสุขสบายของพี่น้องเลย เห็นพี่น้องที่ทุกข์ยาก เห็นพี่น้องที่มีรายจ่ายมากขึ้น แต่รายได้เนี่ยกลับน้อยลงหรือเท่าเดิมนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เห็นพี่น้องชาวเกษตรกรได้รับความลำบาก แล้วเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครับ ผมเลยอาสาครับ มาลงสมัครเป็นสสเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตัวผมจริงๆก็เป็นลูกหลานชาวไร่ตั้งแต่สมัยคุณปู่นิยมวรปัญญาหลายท่านจะคุ้นชื่อกันอยู่นะครับ คุณปู่เป็นอดีตสส13 สมัยครับ คุณปู่เสียชีวิตเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับคุณปู่ได้ฝากอนาคตไว้ให้กับพี่น้องชาวลพบุรี ชาวอำเภอชัยบาดาลท่าหลวงลำสนธิครับ มาร่วมเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งการเปลี่ยนแปลงไปกับพรรคเพื่อไทยครับ ผมนายวรวงศ์วรปัญญาเบอร์ 1ครับทุกท่าน แล้วก็ฝากพรรคเพื่อไทยเบอร์ 29 ด้วยครับ แลนด์สไลด์เพื่อไทยทั้งแผ่นดินครับ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ คนหนุ่มไฟแรงๆอย่างเงี้ยหายากนะครับ แล้วยิ่งยุคนี้เนี่ยเขาชอบคนหนุ่มๆกันนะครับ ผมก็เหมือนกับรัฐมนตรีหลายๆคนเนี่ยนะครับ ว่าพอรู้ว่าพรรคไหนชนะเนี่ยเขาจะมาร่วมกันพัฒนาพรรคนั้นเลย ย้ำอีกทีนะครับ ไก่แพ้ผมไม่อุ้มครับ เบอร์ 1แล้วก็พรรค
เบอร์ 29 ครับทุกท่าน
เบอร์ 29ลงไปทีเดียว2ใบเลยไม่ต้องไปคิดเรื่องแลนด์ทะลงสไลด์เลยครับ คิดอย่างเดียวว่า เอา2เบอร์นี่แล้วกันสีม่วงกับสีเขียวอ่ะกาอย่างเดียวเลย สวัสดีครับ